สวัสดีครับ สวัสดีแฟนผีทุกคนที่ผ่านทางมาทุกคนทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจแล้วก็ช่องเล็กๆของเราครับ LSW แฟนผีครับ วันนี้นะครับผมไปเจอนะครับบทสัมภาษณ์ของ รัฟ รังนิกนะครับผมหลังจาก ที่ นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเราตกรอบนะครับผมFA Cup นะครับผม รังนิกนะครับได้ออกมาสัมภาษณ์นะครับผมความรู้สึกต่ออีลังกานะครับเมื่ออีลังกาพลาดจุดโทษนะครับทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเราตกรอบครับ ใครที่นะครับผมฟังอยู่ก็แนะนำนะครับผมก็ ใจเย็นกันหน่อยนะ <laughs> รังนิกนะครับผมผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับออกโรงมาสัมภาษณ์นะครับแข้งดาวโจรนะครับผมแองโทนีเอลังกานะครับที่ยิงจุดโทษไม่เข้านะครับส่งผลต่อให้นะครับผม มิสเตอร์โรนะครับผมได้เข้ารอบนะครับผม FA Cup ไปนะครับเป็นที่น่าเสียดายนะครับของแฟนผีทั่วโลกนะครับที่เราไม่ได้เข้ารอบนะครับ FA Cup ในปีนี้นะครับผม รังนิกได้สัมภาษณ์ไว้นะครับว่า ผมเชื่อว่าทุกคนนะครับที่ดูเกมในสนามนะครับหรือผ่านการถ่ายทอดสดนะครับ จะเดาความรู้สึกของอีเลนกาออกนะครับหลังจากที่เขายิงจุดโทษนะครับข้ามคานไปนะครับ รังนิกได้กล่าวผ่านนะครับ MUTV นะครับ เมื่อ นะครับมันเกิดขึ้นแล้วเราไม่สามารถกลับไปเปลี่ยนแปลงอะไรได้อีกนะครับ ซึ่งผมอยากให้ทุกคนนะครับมองเด็กคนนี้นะครับ ก็ เขาเรียกว่าไงมองเด็กคนนี้ว่า คนนี้ก็ผิดหวังไม่แพ้แฟนๆนะครับทุกคนเช่นกันนะครับฉะนั้นนะครับแทนที่จะกล่าวโทษนะครับเด็กคนหนึ่งนะครับ ควรมองความรักนะครับและให้กำลังใจนะครับเพื่อทำให้เขาลุกขึ้นยืนกลับมาได้อีกครั้งดีกว่านะครับ สำคัญคือนะครับการยิงจุดโทษมันยื้อมาถึงคนที่8นะครับ ซึ่งทุกคนคาดหวังคุณภาพมากไม่ได้อยู่แล้ว เพราะเราคัดคนที่ยิงจุดโทษดีที่สุด5คนได้ออกไปตั้งแต่ครั้งแรกแล้วนะครับ แน่นอนว่านะครับเวลาต่อมา เวลาต่อจากนี้ไปเนาะนะครับ ผมและทุกคนที่เกี่ยวข้องกับสโมสรจะพยายามช่วยเหลือให้อีลังกากลับมานะครับ มั่นใจได้อีกครั้งนะครับเราจะอยู่เคียงข้างกันตลอดซึ่งการยิงจุดโทษมันพลาด ได้นะครับผมทุกคนอยู่แล้วนะครับผม เพราะต่อไปนะครับเพราะต่อให้นะครับผมนักเตะระดับโลกนะครับระดับสูงกว่านี้นะครับก็ยังพลาดได้เช่นกันนะครับ และเขายังได้กล่าวต่ออีกนะครับว่าสำหรับใครที่ยังเจ็บแค้นเคืองโกรธนะครับ อยากให้คิดภาพตามนะ ด้วยนักเตะที่เหลืออยู่นอกเหนือจากอีลังกานะครับ ลุคชอ ฟิลโจน ดาวิด เดเคอาพวกเขาไม่ใช่ตัวสังหารจุดโทษครับ ฉะนั้นการเลือกตัวรุกนะครับออกไปทำหน้าที่ยิงจุดโทษ คือการทำหน้าที่ที่ถูกต้องแล้วนะครับ จากบทสัมภาษณ์นี้นะครับ ผมก็ ไม่รู้ดีผมว่ามันมีแซะโรนลโดนิดนึงอะ <laughs> ผมรู้สึกว่ามันมีแซะโรนลโดนิดนึงที่ว่าอะไรนะ ไม่ว่าจะเป็นนักเตะระดับสูงนะครับกว่านี้ก็ยังพลาดกันได้ เออใช่ นะครับ ทางราล์ฟ รังนิกพูดถูกมากนะครับ ในจุดนี้นะ ก็เป็นกำลังใจให้ละกัน <coughs> ขออภัยครับ เป็นกำลังใจให้ละกันสำหรับเด็กคนหนึ่งนะครับสำหรับแองโทนีอีลังกานะครับ ก็ ผมอยากให้เขาขึ้นมาแทนเมสันกรีนวูดให้ได้นะครับ ในวันหนึ่งนะ เมื่อเมสันกรีนวูดไม่อยู่แล้ว มันก็ต้องมีดาวรุ่งที่เราคาดหวังผลงานได้นะครับหนึ่งคนแน่นอนสำหรับแองโทนีอีลังกาครับ อ่ะสู้นะครับน้องนะครับผมเราคือแฟนผีเราให้กำลังใจน้องมันแล้วกันนะครับ ถึงเราจะตกรอบ FA ครับไม่เป็นไรครับ เดี๋ยว เราจบ top 4 ได้ หรือว่าเราอาจจะได้ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอันนี้เราไม่รู้นะครับ ผมเด็กผีสายอวยอยู่แล้วนะครับ เชียร์กันต่อไปครับแฟนผีเชียร์ทีมของเรานะครับ เชียร์ให้นักเตะของเราคืนฟอร์ม เชียร์ให้ ดาวรุ่งของเราทำผลงานได้ดีแล้วกันนะครับสำหรับนี้ฝากไว้แค่นี้แล้วกันสำหรับบทสัมภาษณ์ของราล์ฟ รังนิกหลังจบเกมนะครับแอนโทนีอิลังกายิงจุดโทษไม่เข้านะครับ ใครที่ดูอยู่ก็รบกวนด้วยนะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องเล็กๆของเราครับ LSW แฟนผีครับ วันนี้ฝากไว้แค่นี้ บ๊ายบาย